สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ นี่ไซส์สวยๆเลย กระถางสี่นิ้ว รู้สึกว่าช่วงนี้กระแสคนจีนนะครับ มากว้านซื้อบอนสีของเรานี่รู้สึกดีมาก ของผมก็ขายให้คนจีนไปหลายต้นแล้วนะครับ <laughs> แต่ต้นสวยๆแปลกๆเขาก็จะซื้อไปนะครับ แต่วันนี้เรามาแบ่งปันของเรากันดีกว่าเนาะ <laughs> มาครับผมแจ้งค่าส่งก่อนครับ ค่าส่งก็เหมาเหมา ห้าสิบบาทนะครับ แบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมา หกสิบบาทนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ มาครับต้นแรก นี่หลวงตาเมืองนี่ครับ หลวงตาเมืองด่างสวยเลยต้นแรกกระถางที่หนึ่งนะครับเนาะหลวงตาเมืองกระถางนี้เอาไปหกสิบบาทนะครับ หกสิบนะครับสำหรับหลวงตาเมืองดูแข็งแรงสวยงาม นี่ต้นโตมีสี่ใบละด่างทุกใบนะครับ เหมาะแก่การทำแม่พันธุ์มากๆนะจ๊ะ ต้นต่อไปเป็นเพชรพระนครนะครับ นี่เพชรพระนครด่างสวยเลยนะครับ ก้านจะออกดำๆแดงๆนะครับสำหรับเพชรพระนคร แตกต่างจากทรัพย์พูนผลคือทรัพย์พูนผลก้านเขาจะออกเขียวๆนะจ๊ะ นี่ครับ อันนี้คือเพชรพระนครนะครับ กระถางนี้เอาไปที่หกสิบบาทนะครับ ดู เพชรพระนครด่างสวยนี่ด่างฮาร์ปเลยนะเนี่ย โอ้โหด่างฮาร์ปเลยนะครับหกสิบบาทครับสำหรับเพชรพระนครนะครับ บอนสีลูกไม้ครับทุกท่าน ดูลูกไม้ต้นนี้สวยมาก ไม่มีชื่อนะ แต่ด่างสวยเนาะลูกไม้ของผม กระถางนี้เอาไปที่หกสิบบาทนะครับ แล้วดูความสวยความด่าง นี่ไซส์กระถางสี่นิ้วสองใบกับอีกหนึ่งหลอดนะครับ นี่หลอดนี้ก็ด่างมาสวยแล้วนะครับนี่ หกสิบบาทนะครับสำหรับ บอนสีลูกไม้ด่างสวยนะครับ ดู มีสีขาวด้วย แล้วก็ด่างแบบกระจายกระจายมีเขียวขาวแดงนะครับ ดูตรงสเปคใครก็รับไปเลี้ยงได้นะครับ นี่ ไซส์นี้เลยนะครับกำลังสวยเลย ลูกไม้นะครับ ดูแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ดารานพรัตน์แผงครับทุกท่านต้นนี้ดู โอ้สีแดงสวยเลยเนาะ โอ้แดงมาสวยอะ่ะ นี่มันป้ายเขียวด้วยนะ <laughs> ดาราป้ายเขียว นี่ปลายปลายจะสีเขียว แล้วก็สีแดงสวยด้วย กระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับสำหรับดาราแผงต้นนี้ดูสวยเลยแล้วใบใหม่ออกมานี่แดงแบบแดงสดแดงสวยมาก นี่ครับไซส์กระถางสี่นิ้วเนาะ ดารา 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 <laughs> ดาราแผงป้ายเขียวนะครับ ต้นนี้ป้ายเขียวดูสิ เอาไปที่ ห้าสิบ บาทพอนะจ๊ะ โวคาโน่ครับทุกท่าน ดูเถอะครับโวคาโน่นี่สวย นี่ครับ โอ้ ป้ายเขียวนะเนี่ยโวคาโน่กระถางนี้เอาไป ห้าสิบ บาทครับสำหรับโวคาโน่กระถางนี้ดูความด่างของเขาสวยงามเนาะนี่ใครยังไม่มีโวคาโน่ก็รับไปนะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่ไม่สูงมาก ไซส์แบบนี้แพ็คง่าย <laughs> แพ็คง่ายส่งง่ายนะครับ เอาไปก็พักฟื้นประมาณ สามสี่ วันแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางเนาะนี่โวคาโน่นะครับ เอาไป ห้าสิบ บาทพอสำหรับโวคาโน่ <laughs> อันนี้เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ด่างสวยดูเถอะ ความด่างของเขาแปลกเนาะต้นนี้แปลกสวยดีนะครับเนาะต้นใหญ่ดู ต้นใหญ่แล้วแล้วดูใต้ใบนี่โอ้โหด่างสวยเลยนะครับ นี่แล้วไปดูทำไมใต้ใบ <laughs> ดูบนใบสีเบิร์ดนี่ครับ ด่างสวยต้นใหญ่นะครับ ต้นลูกไม้กระถางนี้เอาไป หกสิบ บาทนะครับ ดูความด่างของเขา ใครอยากได้บอนแปลกๆ เอาไปทำดอกผสมดอก อยากได้สีใหม่ๆ ก็ลองเอาต้นนี้ไปเลี้ยงดูนะครับ นี่ครับขึ้นกระถางแปดนิ้วเก้านิ้วได้เลยนะครับ นี่ต้นโตสวยงามลูกไม้นะครับ นี่ลูกไม้กระถางนี้ เอาไปที่ หกสิบ บาทนะครับ ต้นนี้คือพลอยสีจรัสแสงครับทุกท่าน แต่แผลงพลอยสีจริงๆเขาจะหน้าออกชมพูนะครับ แต่อันนี้แผลงด่างนะครับ ดูด่างด่างทุกใบเลย นี่สวยงามด้วย ต้นนี้เอาไป ห้าสิบ บาทนะครับ พลอยสีจรัสแสงแผลง นี่ด่างบอนด่าง โอ้ลากทะลุกระถางแล้วแข็งแรงแล้วนะครับ เอาไป ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ พลอยสีจรัสแสงแผลงเนาะไม่ค่อยมีนะครับ แผลงกว่าจะแผลงออกมานี่ก็คือนานๆทีถึงจะเจอสักต้น <laughs> นี่ครับนี่ครับพลอยสีจรัสแสงแผลงนะครับ สวยๆเลย กระถางนี้น่าจะเป็นเก้าทับเก้าทับทุกท่าน โอ้ลากทะลุละเก้าทับด่างนะครับ ดูเก้าทับสวยเนาะด่างสวย นี่ครับเลี้ยงมานี่กระดูกชัดเจน กัดสีชัดเจนนะครับสำหรับเก้าทับ เป็นบอนเทพบอนแรอีกตัวหนึ่งนะครับ ในอดีต <laughs> ในอดีตเนาะในอดีต <laughs> ในอดีตนี่เขาแบบเขาจะดูดเก่งมากไม่ใช่นะครับ คนละอย่าง <laughs> ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันจะมาดูดอะไรเรา นี่ครับบอนสีเก้าทับนะครับ กระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับ ด่างสวยเก้าทับด่างสวยเลยนะครับ ดู อืมเอาไปเลี้ยงได้นะครับ กระถางสี่นิ้วเนาะเก้าทับครับ บอนกาบอีกต้นหนึ่งทุกท่านที่สวยนะครับ สีเหลือง เหลืองส้มๆเหลืองส้มนะครับ กระดูกแดงออกแบบเปลวเพลิงเปลวเพลิงนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าจตุรเทพ นี่จตุรเทพนะครับทุกท่าน กระถางนี้เอาไปหกสิบบาทสำหรับจตุรเทพสวยๆเลยนะครับ ดูเป็นบอนกาบน่ารักมุ้งมิ้งนะครับเนาะมุ้งมิ้งเหมือนเหมือนอโลฮา <laughs> รู้จักมาอโลฮาแถวแถวฮาวาย เมื่อก่อนเบิดชัยก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ไปขายข้าวเหนียวส้มตำอยู่ที่นู่นประมาณสามปีนะครับอ่าเอ้าญี่ปุ่นขายข้าวเหนียวส้มตำได้เหรอ ได้ครับก็ญี่ปุ่นดินแดงนี่แหละครับเนาะ <laughs> แถวสนามกีฬาญี่ปุ่นดินแดง <laughs> แม่นึกว่าประเทศญี่ปุ่น <laughs> ล้อเล่นนะครับจตุรเทพเอาไปนะครับเนาะกระถางนี้หกสิบบาทนะครับหนุมานประสานกายทุกท่านดูต้นนี้แล้วหลอดใหม่มาแล้วนะครับ โอ้ดูราก <laughs> ขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะครับหนุมานประสานกาย เป็นบอนสีที่แบบช่วงนั้นที่ผมเข้าบอนสีวงการใหม่ๆนะโอ้เขาตามหากันเยอะนะครับสำหรับหนุมานประสานกาย กระถางนี้เอาไปหกสิบบาทนะครับ นี่บอนแรนะครับ ผมซื้อต้นแม่มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตอนนั้นต้นเล็กกว่านี้อีก ต้นเล็กเลย เดี๋ยวนี้เขาขายบอนสีกันต้นเล็กกว่านี้อีกนะครับเนาะเขาก็ยังขายกัน เจ็ดแปดร้อย นะครับ ลองเข้าไปดูในกลุ่มได้สำหรับหนุมานประสานกายต้นนี้ก็เอาไปที่หกสิบบาทนะครับ ดูสวยป้ายสวยเลย กัดสีสวยมากนะครับสำหรับหนุมานประสานกายเนาะเพชรสุวรรณโชติครับ แยกหน่อต้นแยกหน่อต้นนี้ก็แยกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วล่ะหนึ่งเดือนได้นะครับเนาะก็แข็งแรงแล้วอันนี้คือใบใหม่เขาออกมาสวยเลย เพชรสุวรรณโชติหกสิบบาทครับมีอยู่สองกระถางวันนี้อันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับหกสิบบาทสำหรับเพชรสุวรรณโชติเป็นบอนเม็ดลึกเม็ดลึกแล้วก็ด่างสวยนะครับสำหรับเพชรสุวรรณโชติอันนี้เป็นไม้แยกหน่อผมแยกหน่อไว้นะครับทำคลิปไว้ลงไว้ให้ดูด้วยนะครับตอนนั้นแยกหน่อไว้เนาะนี่ครับต้นที่หนึ่งหกสิบบาทเพชรสุวรรณโชติครับต้นที่สองทุกท่านนี่อันนี้ก็ด่างสวยเลยแล้วดูหลอดใหม่มาละหลอดใหม่เห็นแหลมๆมาแล้วโอ้ด่างแน่นอนนะครับนี่มาแล้วเนาะเพชรสุวรรณโชติกระถางที่สองหกสิบบาทนะครับดูลายด่างของเขามีเม็ดฝังข้างในลึกๆนะครับนี่ลึกๆเลยนะครับเพชรสุวรรณโชติมีอยู่สองกระถางนะครับวันนี้เอาไปที่ หกสิบบาทนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับ นารีบูรพาครับทุกท่าน <laughs> เมื่อวานก็ขายแต่ไม่ออกนะครับ วันนี้ขายอีกนะครับเนาะสี่สิบบาท <laughs> ใครจะใจดีรับไปนะครับเนาะนารีบูรพาสี่สิบกระถางนี้นะครับ ดูสวยมาก เอาไปรับไปได้นะครับ ดูแข็งแรงแล้วนะครับ นี่นารีบูรพาเนาะป้ายสวย สี่สิบบาท แล้วก็ต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือบอนสีต้นนี้นะครับ บอนสีลืมชื่อ <laughs> แต่ด่างสวย บอนสีลืมชื่อด่างสวยนะครับ กระถางนี้เอาไปเอ่อเท่าไหร่ดี หกสิบบาทนะครับสำหรับลืมชื่อเนาะหกสิบบาทนะครับ นี่สวยฟอร์มสวยไม่สูง ไม่สูงบอนฟอร์มเตี้ยสวยๆเลยนะครับหกสิบบาท เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับในการแบ่งปันบอนสีเนาะจะแบ่งไม่ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็จะพยายามแบ่งให้ทุกวันนะครับ เอาละครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ